Jakree Channel.
สวัสดีครับผมมาพบกับช่อง Jakree Channel เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันที่ฝนตกแบบนี้นะครับ ก็เลยรีวิวแบบมีร่มนิดนึงนะครับตากล้องเราก็อยู่ในร่มนะครับรถเราก็ไม่โดนฝนด้วยขอกางร่มให้รถด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับขออนุญาตมาขอบคุณลูกค้านะครับ จากจังหวัดลำปางเลยนะครับ ที่ ดูการรีวิวผ่านทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ได้ติดต่อมาทาง LINE นะครับ สั่งซื้อจาก กับ Jakree นะครับผมจากลำปางเลยนะที่จริงทางเราก็สามารถส่งให้ได้นะครับ แต่ก็จะไปคิดค่าขนส่งนะครับตามระยะทางเนาะก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนะครับทีเนี้ยก็ลูกค้าก็อาจจะคิดว่ามันน่าจะสูงเกินไปนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันราคาน้ำมันมันขึ้นเนาะราคาน้ำมันก็จะแพงนะค่าขนส่งมันก็เลยแพงขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้นะครับลูกค้าก็สะดวกเข้ามารับรถเองที่ร้านนะครับ จากเชียงรายมาที่เชียงรายจากเชียงรายไปจากลำปางมาที่เชียงรายนะครับ ก็ประมาณ200กว่าโลนะครับ200 250 โลนะครับผมตรงเนี้ยลูกค้ามาไกลไม่เป็นไรเดี๋ยว Jakree ลดให้นะครับคันนี้ลูกค้าซื้อสดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สีแดงเหลือคันเดียวด้วยนะฮะลูกค้าก็เลยตัดสินใจเข้ามาซื้อในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้มัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถเราก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Thunder150 คันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายหน้าร้านตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 43,500 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาเพิ่มมาอีก 1,000 แล้วนะครับ 43,500 บาทนะครับคันนี้ลูกค้ามาเอาเอง Jakree ลดให้เยอะอยู่นะครับ ขออนุญาตไม่แจ้งนะ แต่ลดให้เยอะแน่นอนนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากอาจจะซื้อกับ Jakree นะฮะอยู่ลำพูนลำปางนะครับ หรือว่าพะเยาเนี่ย ลูกค้ามาไกลนะครับ เข้ามาพูดคุยได้ลดให้ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่อยู่ในเชียงรายนี่เองนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยได้ สามารถลดให้ได้เช่นกัน แล้วก็ถ้าอยู่ในพื้นที่นะครับ จากทางร้านไปเนี่ยไม่เกินบ้านลูกค้าเนี่ยไม่เกิน 60 กิโลเมตรนะครับ ทางร้านส่งให้ฟรีนะครับผม ถ้าจะมีค่าบริการก็จะอยู่โซนแม่สายนะครับ ก็จะมีค่าส่งอยู่ประมาณ 500 บาทนะครับ แม่สายเทิงนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับเจ้า Thunder150 นะครับ พอดีลูกค้านะครับจะเข้ามาเอารถพรุ่งนี้เองนะครับ โดยใช้รถกระบะเนี่ย4ประตูนะครับ ถามว่ามันสามารถ ใส่กระบะได้ไหมนะครับ คันนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคันไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ Jakree นะ160เนี่ยลูกค้าสังเกตได้เลยว่า Jakree กับรถนะฮะมันไม่ค่อยใหญ่เลยเดี๋ยวขออนุญาตคร่อมให้ดู เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ความยาวของเขาเนี่ย 1,500 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง 970 ความสูงนะครับ จากพื้นถึงแฮนด์นะครับ อยู่ที่ 965 มิลลิเมตรนะครับ ฉะนั้นมันสามารถใส่ได้แน่นอนนะครับ ปิดท้ายได้ด้วยนะฮะสำหรับ 4 ประตู ถ้าเป็นแคป ใส่ได้สบายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่มีกระจกมาให้นะครับ อย่าตกใจนะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อไปปุ๊บ เอ๊ะ ลืมแถมกระจกหรือไม่นะครับ รุ่นนี้ไม่มีกระจกติดตั้งมาให้นะครับ จากทางโรงงานก็ไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น Husky200 เท่านั้นนะครับ ที่จะมีกระจกแถมมาให้จากทางโรงงานเลยนะครับ ฉะนั้น รุ่นนี้นะครับลูกค้าต้องซื้อกระจกเพิ่มนะครับ ถึงจะติดตั้งให้ได้นะครับ อันนี้เราเดิมๆเนี่ยไม่มีนะครับ ของแถมเพิ่มเติมก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตให้นะครับ แล้วก็พร้อมกันรับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ใช้ยางขนาดเนี่ย8นิ้วนะครับ ล้อหน้าล้อหลังขอบ 8 นิ้วเช่นกันนะครับผมส่วนใหญ่ ATV 125 150 นะครับ จะใช้ขนาดยางประมาณนี้หมดเลยนะครับ ยางหน้า AT 19คูณ7-8 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น AT 18คูณ9.5 นะครับ จะเป็นไซส์นี้หมดเลยนะครับสำหรับรถ ATV คันประมาณนี้นะครับ เป็นขนาดกลางนะครับ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้า Husky200 เนี่ยใหญ่แน่นอนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ แต่สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 150 cc 1 สูบนะครับ แรงม้านะครับสูงสุด 5.3 กิโลวัตต์ที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด 8.0 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ ถือว่าเพียงพอนะครับ ได้เกียร์ธรรมดามาให้ด้วย เดินหน้า 3 เกียร์ ถอยหลัง 1 เกียร์นะครับขับขี่สนุกนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ตอนนี้จะไม่มีหม้อน้ำไม่มี oil cooler นะครับ ระบบโช้คอัพนะฮะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นแบบสปริงสามารถปรับได้นะครับ ค่อนข้างนุ่มนะครับ ประมาณนี้ ระบบไฟรอบคันเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ไฟรอบคันรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ LED หมดเลยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายรวมไปถึงไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าของเขาเนี่ยให้มาเหมือนตัวรุ่นพี่ของเขาเลยนะครับ คล้ายๆกับตัว Husky200 ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี LED ใต้ไฟมาให้ด้วยค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ที่วางของนะครับค่อนข้างด้านหน้านะครับกว้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ฉะนั้นรุ่นนี้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบ Full Digital นะครับ บอกวัดรอบนะครับ ตำแหน่งเกียร์ แล้วก็ระยะรวม ไม่แจ้งระดับน้ำมันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถังเนี่ยสามารถบรรจุน้ำมันได้ 2.2 ลิตรนะครับ แก๊สโซฮอล์91 95 เบนซินล้วนใช้ได้นะครับ ยกเว้น E20 นะ ขนาด 2.2 ลิตร ฉะนั้นมันไม่มีเกจแล้วมันมีก๊อกน้ำมันถังน้ำมันสำรองหรือไม่ ไม่มีนะครับ รุ่นนี้ไม่มี ฉะนั้นลูกค้าต้องซื้อน้ำมันสำรองไว้นะครับ ติดตั้งนะครับ ด้านท้ายไว้นะครับ ซื้อน้ำมันสำรองไว้แน่นอนนะครับ เพราะตัวนี้ไม่มีเกจแจ้งนะครับ ขนาด 2.2 ลิตรเนาะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เต็มที่นะครับ 90 กิโลหรือว่า 100 นั่นเองนะครับ ผู้ใหญ่ 2 ท่านนะครับ แต่ถ้าน้ำหนักโดยรวมนะครับ น้ำหนักของตัวรถเนี่ยไม่รวมของเหลวในถังนะครับ จะอยู่ที่ 120 กิโลกรัมนะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ ความเร็วสูงสุดรุ่นนี้ก็ทำได้อยู่ 60 กิโล60ถึง70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนใหญ่ ATV นะครับไม่ได้เน้นใช้ความเร็วปลายนะครับ ก็คือเน้นใช้รอบต้นรอบออกตัวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ตาม เกษตรกรนะครับหันมาใช้ ATV นะครับเพื่อใช้ในการบรรทุกขนของนะครับผมใช้ในไร่ในสวนนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะขี่บนถนนหลวงไม่ค่อยได้นะเพราะว่ายังผิดกฎหมายอยู่นะครับผมฉะนั้นถ้าลูกค้าไปขี่ออกถนนหลวงเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่นี่โดนปรับแน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้าซื้อจากทางร้านก็จะมีเอกสารหนังสือซื้อขายนะครับ ชัดเจนเลยนะครับฉะนั้นถ้าโดนปรับเนี่ยไม่สามารถยึดได้นะเพราะว่าซื้อจากทางร้านถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีการเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฮะ กรณีถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงรายนะซื้อสดก็ได้ ผ่อนก็ได้นะครับตัวนี้ผ่อนก็วางดาวเริ่มต้น 10,000 ผ่อนได้2ปีนะครับค่างวดก็ประมาณ 2,000 นะครับกรณีผ่อนเนี่ยต้องขออภัยนะเฉพาะ ลูกค้าในพื้นที่เชียงรายเท่านั้นนะครับหรือว่าพะเยานะครับแต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ไม่มีญาติอยู่ในจังหวัดเชียงรายพะเยาเนี่ยอันนี้ยังผ่อนไม่ได้นะครับผม ก็สามารถซื้อสดนี่เราจะส่งให้ได้นะครับผมก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมเข้ามา คลิกที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับมาพูดคุยกับ Jakree ก่อนได้นะครับมาขอรายละเอียดตัวรถนะครับตารางผ่อนเนี่ยเข้ามาขอก่อนได้นะครับ Jakree คำนวณให้นะครับ คันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าจากลำปางมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าก็จะเดินทางเข้ามารับรถนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับยังไงก็ถึงแน่นอนนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะมาขอบคุณลูกค้าไว้ก่อนนะครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรอีกนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ